ต่อไปท่านเกียรติคุณต้นยางเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคประชาชน วันนี้ผมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องลุกขึ้นมาอภิปรายต่อ รายงานผลการศึกษา เรื่องญัตติเพื่อการพิจารณาศึกษาและหาแนวทางแก้ปัญหาแรงงาน ทำไมผมถึงจำเป็นต้องลุกขึ้นมาอภิปรายครั้งนี้ เพราะว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยลงพื้นที่ ไปพบกับสสเสียจำปาทอง ที่จังหวัดนนทบุรี นี่หนึ่งแล้วนะครับที่ได้เอ่ยชื่อท่านเสียจำปาทอง เมื่อมาอ่านรายงานทั้ง145หน้าในเล่มนี้ ซึ่งบางหน้าก็อย่างที่ท่านประธานได้ แจ้งกับท่านประธานนะว่าบางหน้ามันก็ไม่มีหน้าขาวๆ คงจะรีบพิมพ์หรือเปล่า นะฮะขาดไปหน้าหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเนื้อหาสาระมันมีครบอยู่แล้ว แต่ผมต้องขออนุญาต เรียนต่อท่านประธานที่เคารพว่า แรงงานที่ผมจะต้องขออนุญาตเสริมเพิ่มเติม ด้วยความรักด้วยความเคารพ ก็คือแรงงานนอกระบบ ที่อยู่ในรายงานของท่านในหน้า 47 ท่านศึกษามาดีครับ ครบถ้วน เรียกได้ว่า คนที่ทำงานนอกระบบเนี่ย ใจชื้น ทำให้หัวใจพองโต ถ้าคนที่เขาไม่ได้อยู่ในหน่วยงานราชการ ไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ถ้ามาอ่านรายงานของท่านหน้า 47 กับหน้า 48 เป็นใครก็หัวใจพองโต เผลอๆต้องบอกกับคนที่เป็นโรคหัวใจนี่ค่อยๆอ่านนะครับ เพราะอาจจะทำให้ช็อกได้ เพราะมันดีจริงๆแต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ ฝากเพิ่มเติมเลยนะครับ แรงงานนอกระบบของท่านที่มีอยู่เนี่ย ขาดในส่วนของผู้สูงวัย เพราะอะไรครับเพราะจากรายงานของสหประชาชาติ ประเทศไทยของเราเข้าสู่ระบบผู้สูงวัย ในปี 2566 แล้วนะครับ ปีนี้ 67 ภายในไม่เกิน 10 ปีจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แรงงานนอกระบบที่สำคัญก็คือแรงงานสูงวัย ด้วยความเคารพครับที่นั่งอยู่ในนี้ นอกจากผมแล้วมีใครบ้างที่สูงวัย ส่องกระจกดูสิครับตัวท่านเองหรือเปล่า เพื่อนท่านหรือเปล่า ใครบ้างอะที่ท่านรู้จัก พวกเขาจะอยู่ยังไง แรงงานนอกระบบสูงวัยมีหมดแล้วครับที่ท่านเขียนมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสูงวัยต้องทำอะไรได้บ้าง สูงวัยทำได้ทุกอย่างนะครับ เรี่ยวแรงอาจจะถดถอย แต่สติปัญญาความสามารถประสบการณ์ ทำได้ภาคเกษตรที่เป็นครัวเรือนก็ทำได้รับงานไปทำที่บ้านก็ทำได้ แต่ท่านก็เขียนมาผมก็อ่าน ไม่เข้าใจอะ แรงงานนอกระบบมี3ประเภทประเภทที่2ก็คือ ลูกจ้าง ทางานบ้าน คงรีบพิมพ์นะฮะน่าจะเป็นทำงานบ้านนะ แต่สระอำเป็นสระอาเลยกลายเป็นทางานบ้าน ฝากไว้นะครับนี่ขณะผมไม่ได้ใส่แว่นนะผมยังอ่านออกเลยอ่านเห็นเลยนะฮะผมเป็นห่วงผู้สูงวัยเขามาอ่านแล้วเข้าใจผิด ว่าจะเป็นแรงงานอะไรนะฮะ กระเถิบต่อมาท่านบอกว่าแรงงานมอเตอร์ไซค์ แล้วท่านเว้นวรรคว่ารับจ้าง ถ้าท่านเขียนติดกันมันจะเข้าใจว่าคือวินมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่ท่านเว้นวรรคมอเตอร์ไซค์ อาชีพมอเตอร์ไซค์และอาชีพรับจ้าง เห็นใจผู้สูงอายุด้วยนะครับ เราท่านก็ไม่ต่างกัน ผมอีก5 ปีก็ได้รับเบี้ยผู้สูงวัยละ นะฮะ งั้นด้วยความเป็นห่วง สังคมผู้สูงอายุ ชัดเจนขึ้น นอกจากนั้นแล้วผมอยากเห็นนะครับ ผู้สูงวัยของเราไปทำงานในร้านสะดวกซื้อ ไปทำงานในร้านฟาสต์ฟู้ด ไปทำงานในห้างสรรพสินค้า Department Store ทำไมสูงวัยจะอยู่ในระบบไม่ได้ ทำไมสูงวัยจำเป็นเหรอจะต้องไปอยู่นอกระบบ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนำเสนอต่อรัฐบาลต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่าลืมคนสูงวัยนะครับ เขาคือคนที่มีประโยชน์กับประเทศชาติครั้งหนึ่งเขาเคยสร้างคุณูปการมาให้กับประเทศชาติเขาเคยเสียภาษีให้กับประเทศชาติแต่วันนี้เขาหลุดออกนอกระบบ ไม่ได้อยู่มาตรา33เกษียณไปแล้วไม่มีเงินส่งต่อมาตรา39มาตรา40ก็ยังไม่มีให้อีก ฝากในแรงงานนอกระบบผู้สูงอายุด้วยนะครับด้วยความเคารพขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไป